โอ้โห ดู <laughs> จอกกุหลาบดู เขาเลี้ยงยังไงถึงแบบ ดอกใหญ่แบบนี้ สุดๆจริงๆฮะ ดอกใหญ่มาก เห็นไหม เนี่ย ลองดูมือของน้าเล็กดิ เต็มไปหมดเลย ก็มีเคล็ดลับอยู่ นิดเดียวนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กพามาชม จอกกุหลาบที่เขาปลูกเลี้ยงไว้นะ ดอกกุหลาบสีเขียวๆเนี่ย ปลูกเลี้ยงประดับไว้ ปลูกเลี้ยงยังไงให้ดอกใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาใช้เทคนิคอะไร นี่ฮะ การปลูกเลี้ยง จอกกุหลาบเพื่อเป็นไม้ประดับนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันน่าปลูกฮะ เลี้ยงง่าย เพราะว่าใช้น้ำเลี้ยงแค่นั้นเองนะ ถ้าเราอยากให้สวยเราก็เติมปุ๋ยไป มันก็มี ปุ๋ยน้ำหรือว่า ปุ๋ยที่ใส่ลงไป ข้างล่างเหมือนปุ๋ยเม็ดบัวก็ได้นะ นี่ฮะ อันนี้เขาปลูกเลี้ยง นี้ดอกจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ เพราะว่าใส่รวมกันไว้เยอะ มันก็เลยต้องแย่งอาหารกันนะ การเจริญเติบโตก็ไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเลี้ยงให้ดอกใหญ่ นะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปดูว่าเขามีวิธีการยังไงนะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ให้ดูก่อนว่าการขยายพันธุ์พวกนี้มันก็จะ แยกหน่อแยกกอออกไป แยกไหลออกไปก็ เกิดหน่อใหม่นะ เกิดเป็นต้นใหม่ได้นะ อีกกอใหญ่ๆ แล้วเขาจะแตกหน่อออกเป็นหน่อเล็กๆนะครับ สามารถที่จะเอาไปปลูกไปเลี้ยงได้ แต่มาดูวิธีการที่จะให้ดอกมันใหญ่มากๆนะ ก็ไม่ยากฮะ หนึ่งกระถาง นะ กระถางใหญ่ๆเนี่ย ใส่ไปดอกเดียว นะ เขาก็จะสามารถที่จะ ดูดกินอาหารนะ ดูดกินอาหารได้เต็มที่ไม่มีใครแย่ง นะ แต่ว่าดอกที่เกิดขึ้นใหม่ ถ้าเราไม่แยกออก มันก็จะ ดอกไม่ใหญ่นะ ดอกไม่ใหญ่เท่าดอกนี้ อันนี้ปลูกดอกเดียวนะ เดี๋ยวมาดูเนี่ย ปลูก ดอกใหญ่สองดอกเห็นไหม นี่ก็ขนาดเล็กลงอีกนิดหนึ่ง นะก็ เทคนิคง่ายๆนะ ถ้าอยากดอกใหญ่ก็คือใส่ดอกเดียวไปเลย แล้วถ้าเกิดมีดอกอื่น เกิดขึ้นมาก็สามารถที่จะแยกออกไปปลูกได้ สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ